สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบันทิตาบุตรสบาย พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมาสอนในหัวข้อเรื่องของการใส่เฝือกดามคอ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า cervical collar นะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถปฏิบัติการใส่ collar ได้อย่างถูกต้องนะ แล้วก็ในเรื่องของมีความรู้ความเข้าใจในการใส่ของ collar เนาะ วันนี้ การใส่ collar น้องๆเคยเรียนกันมาบ้างหรือยังนะคะ เคยใส่กันมาบ้างแล้ว เคยเรียนกันมาบ้างแล้วเนาะวันนี้เราก็จะมาเรียนทบทวนการปฏิบัตินะ ว่าการใส่ cervical collar มันเป็นยังไง ก็คืออย่างที่เรารู้กันว่าการที่เราจะใส่ cervical collar ของผู้บาดเจ็บได้เนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยก็เกิดจากผู้บาดเจ็บที่เกิดจากกลไกการบาดเจ็บที่รุนแรง เราจะ save แล้วก็ป้องกันบริเวณกระดูกสันหลังเนาะเพื่อที่จะให้ลดอัตราการเสียชีวิตได้มากขึ้น หรือว่าอัตราการบาดเจ็บได้มากขึ้นเนาะก็คือ การวัตถุประสงค์ในการที่เราจะใส่เราก็เพื่อ support กระดูกสันหลังของคนไข้ให้ได้รับการบาดเจ็บได้น้อยที่สุดเนาะวันนี้ผู้เรียนเราก็จะมีสมาชิกในการที่จะช่วยเป็นแบบต้นแบบให้ก็คือจะเป็นน้องนะน้องผู้ช่วยจะมาเป็นผู้บาดเจ็บทดลองให้นะคะ วันนี้นะวิธีการที่จะใส่ collar เนาะก็จะอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือมี collar 1ชิ้นนะคะ เป็นชนิดแข็งเรียกว่า cervical collar แล้วก็มีจะเป็นผู้บาดเจ็บ รวมทั้งเราจะต้องมีผู้ช่วยหนึ่งท่านในการช่วยประคอง แล้วก็จะมีคนที่ใส่ collar เนาะเราจะมาเรียนการใส่อันนี้รู้จักกันไหม เคยรู้จักแล้วมันจะมีหลายไซส์หลายขนาดรวมทั้งมีของเด็กขนาดเด็กขนาดผู้ใหญ่เนาะวิธีการทำเราก็จะเตรียมมาเราก็จะเปิดเข้ามาให้หักออกไปทางด้านนี้เนาะ เรียนผู้บาดเจ็บนอนลงนิดหนึ่งนะคะ การที่เราจะประเมินคนไข้ได้ เราจะต้อง ประเมินคนไข้จะต้องนอนในหน้าราบเนาะหรือว่าเรียกท่า neutral position นะคะ ก็คือจะนอนหน้าตรง หลังตรง คอตรงเนาะก็คือเพื่อจะวัดคนไข้ การเตรียม collar ตัวนี้ก็คือเราจะหักออก แล้วก็เราจะพับตัว เขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกเข้าไปทางด้านนี้ เวลาเราใส่เราจะใส่ทางด้านขวาของคนไข้เสมอนะ แล้วเวลาเราจับเวลาเราวัด เราวัดจากบริเวณต้นคอใต้ติ่งหูจนถึงต้นคอใช้เป็น finger นิ้วนะคะ ในการวัด ในการวัดก็คือนิ้วใครนิ้วมันในการวัดแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะวัดวางเข้าไประหว่างใต้ติ่งหูจนถึงต้นคอตรงนี้จะได้ทั้งหมดอย่างผู้บาดเจ็บคนนี้จะได้ทั้งหมด 4 นิ้วนะก็จะมาวัด วิธีการวัดเราจะวัดจากขีดตัวดำของตัวนี้นะ collar จนมาถึงพลาสติกที่ไม่เลยโฟมนะ เราจะสามารถปรับได้เป็นบางรุ่น รุ่นนี้มันจะสามารถปรับได้นะ บางรุ่นก็จะไม่สามารถปรับได้เราก็ต้องเลือกไซส์ให้ดี ก็คือจะเป็นวัดขีดนี้จนถึงขอบพลาสติกไม่เอาขีดโฟมนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ล็อก collar ให้เรียบร้อยปุ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อย วิธีการจับเราพับตีนตุ๊กแกเข้าไปด้านใน จับตัวนี้นะอย่างนี้เพื่อที่จะวาดเข้าไป เวลาเราใส่เราใส่เข้าไปแบบนี้ ลองวัดดูว่าได้หรือเปล่า โอ้ถูกค่ะเก่งมาก โอเค ใส่มาอีกใส่มาอีกติดคอ เช็คดูว่าตรงไหม
ตรงไหมคะ ตรงค่ะ
โอเค แล้วก็ถูกต้อง โอเค ถูกต้องเก่งมาก อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะใส่ cervical อ่ะสลับคนมาอีกทีหนึ่ง โอเค เก่งมาก ตรงสามจุดเก่งมากค่ะ โอเค ไม่ไม่มือจับวาด เออเอาเข้าไป โอเค ตรงไหมคะ ตรงค่ะโอเค อันนี้ก็คือวิธีการทำใส่ cervical collar เนาะ โอเคเดี๋ยวจุก ก็คือหลังจากที่เราเรียนไปเนี่ย มันก็คือการปฏิบัติการใส่ cervical collar ได้อย่างถูกต้องตามวิธีเนาะขั้นตอน ก็คือเพื่อเราจะสามารถช่วยลดการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังหรือว่า ลดความพิการของคนไข้ได้ หรือการเสียชีวิตที่เกิดจากการบาดเจ็บของกระดูกสันหลังเนาะรวมไปถึงกระดูกต้นคอทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาร่วมเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ